เฮเด้อเฮเด้อรถสาวเตียวจะไปแล้วเด้อ
หัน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 บึนบึนบึน บึนบึนบึน บึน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  หันก็ลุกละ ลุกเลยลุกเลยลุกเลยปีลุกเลย
ผมนี่ก็เกะกราฟเนี่ย
ลุกเลยลุกเลย
ได้สักลิตรนี่กะแม่มด ฮะ เออได้จะนักแล้วนั่น
นะ มาหน่อย
โหมดี
นั่งนั่งก่อนนั่งมา
มาหน่อย เอ
นั่นนั่นอู้พอหัน นั่นอีหมานี่นะ
บอกลูกได้ละ ลาเนี่ยอย่างอันนะลูก ฮะ น่ะอย่างอันนะ
นั่นเอ๊ะเขียนน้องนะเอ๊ะเอ๊ะน่ะ
ฮะ
น่ะไอ้ไอ้ เข้า เอาให้มาอาบน้ำหูนี่
ตัวเก่าหน้ากากไม่อ่านนะ
เนี่ยเดี๋ยวเจ้านั่นแต่ว่า มาไปใจหลายเด้อ
ปล่อยไว้หน้าไหน
พ่อมันนังอะไรนะพ่อมันได้ทะเลหนังอะไรนะ พ่อมันทะเลหนังอะไรนะ เอาหนังนี่ว่ะก็ดีใจเลยนะว่ะ
นี่ไง
บึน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 
อีฟ้าฉาย
บึนบึ นบึนบึน บึนบึนบึ
โอ้เหนียวมาเนี่ยโอ้ซอยดึงดึง
น
ปล่อยไว้ให้นะแม่แล้วแม่แล้ว
ดึงดึง
ไม่เหงาแล้วก็ตอมหน้าตอมตากูกายเหงาอ่ะ บึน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 
เนี่ยนะ
อืม
หอยกะ
บึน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 
อืม